أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์นะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราตื่นเช้ามาพร้อมรับเนียมัตของอัลลอฮ์นะคะฝนโปรยปลายมาให้ความเย็นสบายนะคะวันนี้หลายพื้นที่ก็น่าจะฝนตกเหมือนกันนะคะอัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ค่ะสำหรับ สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงเรื่องของให้หัวใจได้ชูโกรนะคะ วันนี้เราก็ยังคงต่อเนื่องกับเรื่องของการชูโกรอยู่นะคะ ท่านอิหม่ามกอซาลีนะได้กล่าวถึงเรื่องของการขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยไว้4ประการ เราพูดไปแล้วประการที่1นะคะในสัปดาห์ที่แล้วคือการชูโกรขอบคุณกับอัลลอฮ์ ให้มีขึ้นด้วยหัวใจก่อน เราพูดแล้วนะคะการชูโกรด้วยหัวใจให้หัวใจเราได้ชูโกรถ้าในหัวใจของเรา ไม่นึก ไม่คิดไม่ตระหนัก ถึงบุญคุณที่อัลลอฮ์ได้มีต่อเราถ้าหัวใจเรานึกไม่ได้ มันก็จะไม่นำไปสู่การชูโกรที่แท้จริงนะคะทีนี้วันนี้เนี่ยการชูโกร มาสู่ภายนอกวันก่อนนั้นมาจากภายใน สิ่งที่อยู่ภายในจะถูกถ่ายทอดออกมาภายนอกด้วยกับอะไรคะพอจะนึกออกไหมคะพี่น้อง วันนี้ พี่น้องมุสลิมะที่รักทั้งหลายนะคะวันนี้เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ เกี่ยวข้องกับเราและเราก็จะมากกับสิ่งนี้ใช้มากเลยก็คือลิ้นนะคะ เรามีหัวใจที่ตระหนักถึงบุญคุณของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้อย่างมากมายเราจะต้องถูกสอบสวนอันนั้นคือที่เราคุยกันแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันนี้เรามาชูกุรด้วยลิ้นค่ะเรานำสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ออกมาด้วยลิ้น ลิ้นนี่คุณค่ามากมายแล้วก็โทษก็มหันต์เช่นกัน นะคะ ลิ้นจึงเป็นอวัยวะที่ จะบอกว่ามันทำประโยชน์ให้กับเจ้าของของมันเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยเหมือนเราละค่ะตอนเช้า เราก็ดูอาแล้วตอนเช้าเราก็อ่านวีแล้ว เราก็อ่านอัลกุรอาน เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็ได้ลิ้นของเราและเราก็ปรารถนาให้ลิ้นของเราได้กล่าวอย่างนี้เช่นกันตอนที่เราสิ้นชีวิต นะคะ งั้นลิ้น ปฏิเสธไม่ได้ค่ะคุณค่ามากมายเลยลิ้น เราจะซิกรุลลอฮ์เราจะอิสติฆฟาร์เราจะกล่าว สรรเสริญอัลลอฮ์ เราจะกล่าวสารพัดอย่างก็ด้วยลิ้นของเรา มีประโยชน์มาก มากมายปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่ามันมีสองด้านมันทั้งมีคุณค่าอนันต์และก็โทษมหันต์เช่นกันทำไมเมื่อกี้ถึงบอกว่าผู้หญิง เราต้องตระหนักถึงข้อที่สองนี้ให้ดีเราบอกว่าเราจะชูโกรด้วยลิ้น นะบางคนบอกว่าอุ้ยเด็กคนนี้ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ปากเราต้องไม่สิ้นซึ่งกลิ่นชูโกรนะคะเราต้องเปลี่ยนใหม่ นะให้มีชูโกรอยู่ที่ปากเราตลอดแต่มันจะออกมามันก็ต้องผ่านข้อที่หนึ่งมาก่อนคือหัวใจต้องมีก่อนแล้ว หัวใจต้องมีแล้วมันถึงจะออกมาได้นั่นคำพูดเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นมีด ฆ่าคนก็ได้ เป็นเครื่องมือเป็นยาชูกำลังให้คนคนหนึ่ง ก็ได้ มันเป็นได้สารพัดอย่าง อวัยวะเล็กๆที่อัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์ให้มาหนึ่งเนาะ อัลลอฮ์ให้มาแค่หนึ่ง แต่ว่าโอ้โหคุณค่าของมันแล้วก็โทษของมันนี่อันตรายมาก แล้วก็มีคุณค่ามากนะคะเมื่อหัวใจเราตระหนักได้ถึงเนืมัตที่เราได้รับว่ามาจากอัลลอฮ์แล้วมันก็จะถูกถ่ายทอดผ่านคำพูดเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ก็เกิดขึ้นกับลิ้น ใช่ไหม ทีนี้พอเราบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นคนที่ไม่ลืมอัลลอฮ์นะทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ทุกสิ่งนั้นอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วมาเกิดขึ้นกับเราวันนี้เราได้รับเนืมัตดีๆอัลลอฮ์กำหนดมาให้เกิดขึ้นกับเราอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์จึงเป็นดุอาที่ดีที่สุด และอัลลอฮ์ก็สัญญาละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมใครที่ขอบคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้เราต้องไม่ลืมสัญญาของอัลลอฮ์เราอยากได้สิ่งนั้นเพิ่มพูนอีกเราก็อย่าลืมขอบคุณเพราะอัลลอฮ์สัญญาแล้วใครที่ขอบคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ แล้วยามที่ เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ปรารถนา ก็อัลฮัมดุลิลลาห์อาลากุลลิฮาล ก็ขอบคุณกับอัลลอฮ์ในทุกๆสภาพการดีหรือไม่ดีเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าดี เราก็อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบินิอ์มะติฮิตะติมมุศศอลิฮัตเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้อัลลอฮ์ทำให้มันสมบูรณ์ แล้วเรากล่าวแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณกับอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบินิอ์มะติฮิขอบคุณกับอัลลอฮ์ผู้ซึ่งประทานเนืมัตนี้ให้กับเราตะติมมุศศอลิฮัตแล้วก็ขอวิงวอนจากอัลลอฮ์อีกให้มันเป็นความดีที่สมบูรณ์เพราะเราทำเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์จึงแสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตน อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่เราจ้า ไม่ใช่เราคนเดียวไม่ใช่ตัวเราเท่านั้นไม่ใช่เราค่ะที่ทำนะคะทั้งหมดนั้นกำลังความสามารถทั้งหมดมาจากอัลลอฮ์ทั้งหมดเลย นะคะวันนี้เราดีใจจังเลยอัลลอฮ์ให้เรามีอีมาน ทำในสิ่งที่ คนซอเลห์เขาทำกันทำอะไรล่ะเนี่ยที่เราพยายามระลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เช้าเย็นด้วยกับลิ้นของเรา แล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์ อะลานิอ์มะตินอีมานิวัลอิสลาม แล้วก็ขอบคุณกับอัลลอฮ์กับเนียมัตที่อัลลอฮ์ประทานให้เราเนียมัตอะไรคะเนียมัตอีมานกับเนียมัตอิสลามลิ้นเราก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ขอบคุณมากๆที่อัลลอฮ์ให้เรามีโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ นะเราไม่รู้บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสิ่งนี้จำเป็นกับชีวิตเรา จำเป็นต่อจิตวิญญาณจำเป็นต่อรูห์ของเราอัลลอฮ์ให้อัลฮัมดุลิลละห์นะคะทีนี้ลิ้น พูดคนเดียวยังไม่เกิดนินทา ลิ้นพร่ำบ่น ก็เสียหายแล้ว เสียหายตะซาวุฟเราแล้วนะทีนี้เราอยู่ร่วมกันกับคนเยอะๆลิ้นเราทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้เยอะแยะมากมายก็เป็นการชูโกรกับอัลลอฮ์เช่นกันเพราะเราทำให้เนี่ยมัดลิ้นของเราเนี่ยมีประโยชน์อัลฮัมดุลิลละห์ก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์เช่นกัน นะคะให้เราเป็นผู้ที่ใช้ลิ้นของเราเนี่ยให้มีประโยชน์ เพราะมันพร้อมเสมอที่จะเกิดโทษนะคะพูดเยอะก็ผิดเยอะแล้วก็อิสติฆฟาร์ให้เยอะ นะทีนี้เราอยู่กับผู้คนเยอะแยะมากมาย เราเคยคุยกันว่ามีคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราให้การช่วยเหลือเราให้สิ่งดีๆกับเรามากมายไม่ผิดที่เราจะขอบคุณบุคคลเหล่านั้นเพราะบุคคลเหล่านั้นก็มาด้วยบัญชาของอัลลอฮ์เช่นกัน มาด้วยการกำหนดของอัลลอฮ์เช่นกัน เราก็กล่าวยะซากัลลอฮุค็อยรอนยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนยะซากิลลอฮุค็อยรอนให้กับเพื่อนมนุษย์ของเรา ไม่ใช่เรื่องที่ผิดและเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำนะคะเพราะ ท่านนบีได้กล่าวว่า มันลายัชกุรุนนาส ใครที่ไม่รู้จักขอบคุณกับมนุษย์ไม่ขอบคุณ นะไม่รู้จักขอบคุณกับมนุษย์ใครช่วยเหลืออะไรก็ไม่กล่าวขอบคุณ นะไม่นึกว่านั่นคือสิ่งที่เขาทำให้เรานะเป็นสิ่งที่ดีเราควรจะขอบคุณเขาไหมไม่นึกไม่ทำถ้าใครที่เป็นอย่างนั้นท่านนบีบอกว่าลายัชกุรุลลอฮ์ เขาก็คือคนหนึ่งที่ไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์เช่นกัน มีเราสั่งของ ไปรษณีย์หรือไรเดอร์มาส่งเราแล้ว จริงค่ะว่าไรเดอร์ไม่ใช่คนทำอาหารไม่ใช่ทำของนั้นละค่ะแต่เขาก็คือสื่อกลางที่นำ สิ่งที่เป็นเนียมัตนั้นมาให้เราตามที่เราต้องการนั้นคำหนึ่งค่ะกล่าวได้ขอบคุณมากยะซากัลลอฮุค็อยรอนอย่าให้หัวใจของเราแข็งกระด้างจนไม่เอ่ยขอบคุณแม้แต่เพื่อนมนุษย์ที่ทำประโยชน์ให้กับเรา นะคะ ทีนี้ตัวเราเอง ดูกระจกผู้หญิง เราก็ต้องพูดตามภาษาผู้หญิงดูกระจกเป็นไงในกระจกคือใครในกระจกคือบ่าวของอัลลอฮ์คนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้มามีรูปร่างหน้าตาสวยงามอัลลอฮ์บอกแล้วอัลลอฮ์สร้างมนุษย์ในรูปร่างที่สวยงามใครจะเถียงบ้างสวยงามที่สุดกว่านี้มีอีกไหมมนุษย์ในรูปร่างหน้าตาแบบไหนที่สวยที่สุดไม่มีใครเถียงไม่มีใครปฏิเสธเลยว่ามนุษย์ที่ถูกสร้างมาในรูปร่างนี้สวยงามที่สุดแล้วอัลลอฮ์บอกว่าสวยงามที่สุดอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มา ในสภาพที่สวยงามที่สุดแล้วนะคะนี่พอเราดูกระจก ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอันดับแรกเลยขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮุมมะกะมาฮัสซันตะคอลกี วะฮัสซินคุลุกีนะขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำให้ฉันสวยงามร่างกายสวยงามแล้วก็ขอดุอาต่อ ขอให้พระองค์ทรงตกแต่งกิริยามารยาทของฉันเนี่ยให้งดงามด้วย เห็นไหมขอบคุณอัลลอฮ์แล้ว เราก็ไม่ลืมว่าใครที่ขอบคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนนะเราก็ต่อท้ายด้วยดุอาเลยค่ะว่าใช้ลิ้นอย่างฉลาด ใช่ไหมเห็นคนในกระจก แล้วก็พอใจแล้ว สวยงามแล้วอัลลอฮ์ให้มาครบถ้วนสมบูรณ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอดุอาเพิ่มเติมอีก นะคะลิ้นทำให้มันมีประโยชน์กับเราทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ให้มากที่สุด ครั้งหนึ่งเนี่ยอิบลิสได้เจอกับนบีมูซานะคะ อิบลิสถามกับนบีมูซาว่า โอ้มูซา ท่านรู้ไหมเจ้ารู้ไหม ฉันเนี่ยมีโอกาสไหม ที่อัลลอฮ์จะให้อภัย ท่านนบีมูซาก็ ตอบไม่ได้ก่อน แต่ว่าอิบลิสเนี่ยเขารู้ว่านบีมูซาเนี่ยมีการพูดสนทนากับอัลลอฮ์ได้เป็นมุญิซัต นะคะ พูดคุยกับอัลลอฮ์ได้โดยตรงงั้นท่านนบีมูซาก็เข้าเฝ้าอัลลอฮ์แล้วก็กลับมาบอกกับอิบลิสให้คำตอบ กับอิบลิสนะเราต้องดูอิบลิสขนาดว่าเขามุ่งมั่นแล้วนะมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีและจะหาพรรคพวกไปลงนรก ในหัวใจของเขาเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งของหัวใจเขายังคิดว่าเอ๊ะฉันเนี่ยอัลลอฮ์จะให้อภัยได้ไหม รู้ได้ไงรู้ได้ตอนที่เขาพูดออกมากับนบีมูซานั่นแหละ คำพูดเขานั่นบ่งบอกสิ่งที่อยู่ในใจเขาแล้วเขาก็ถาม เจ้ารู้ไหมมูซา ฉันเนี่ยอัลลอฮ์จะให้อภัยได้ไหมอัลลอฮ์จะให้ไหมฉันมีไหมโอกาสที่อัลลอฮ์จะให้อภัยกับฉัน โอ้ยังแอบมีความหวังนะคะนบีมูซาได้รับคำตอบจากอัลลอฮ์มาก็มาบอกกับ อิบลิสว่า มีโอกาส คนที่ทำผิดนี่มีโอกาสที่อัลเลาะห์จะให้อภัย โอ้ถ้าเป็นเราดีใจ ดีใจค่ะเราทำผิดมีโอกาสที่จะได้รับการให้อภัยก็ดีใจ อิบลิสก็ดีใจก็ที่ถามเลยทำยังไงทำยังไงล่ะ อัลเลาะห์จะให้อภัยฉันทำยังไง นบีมูซาบอกว่าตอนที่เจ้าทำผิดในเรื่องเจ้าทำผิดในเรื่องใดล่ะ เรื่องที่อัลเลาะห์สั่งให้น้อมรับกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แต่ว่าเจ้าไม่น้อมรับใช่ไหม ไม่ยอมตอนนั้นล่ะเนาะไม่สุญูดไม่ยอม คราวนี้น่ะ ตอนนี้ท่านนบีอาดัมก็ไม่อยู่แล้วบนดุนยานี้มีแต่กูโบของนบีอาดัมแล้ว เพราะฉะนั้น เจ้า ก็ไปแสดงการยอมรับ ที่กูโบของนบีอาดัม ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือตอนที่อัลลอฮ์สั่งให้สุญูดกับนบีอาดัมนั้นเจ้าไม่สุญูดกับนบีอาดัมนั่นคือปฐมเหตุของเรื่อง ทั้งหมดของเจ้าเพราะฉะนั้นจะต้องแก้ไขกับเรื่องนั้นแต่ตอนนี้นบีอาดัมไม่อยู่แล้วมีไม่อยู่แล้วบนดุนยานี้แต่มีกูโบของนบีอยู่ก็ไปสุญูดที่กูโบของนบีอาดัมสิ ไปแก้ไขในจุดนั้นแหละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอีกกับอิบลิสคืออะไร โอ้จากหน้าตายิ้มแย้มกระตือรือร้นดีใจเมื่อกี้นี่เป็นไง โอ้ย ขนาดตอนที่อาดัมยังมีชีวิตอยู่ฉันยังไม่สุญูดให้ นับภาษาอะไรจะให้ฉันไปที่กูโบ โอ้ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ หัวใจนั้น หยิ่งยโส มันฝังรากลึกแล้ว หนทางที่จะได้รับการให้อภัยก็ไปไม่ถึงลิ้นก็บอกออกมาในสิ่งที่หัวใจนั้นคิดแล้ว นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้เราคุ้มครองเราให้พ้นจากสภาพหยิ่งยโสแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นลิ้น จึงเป็นที่มาของความดีมหาศาล แล้วมันก็มหาศาลไปด้วยความผิดอันมากมายนะเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในซูเราะห์ กอฟอายะที่18วันนี้ไม่ขอยกตัวบทอัลกุรอานนะคะก็เอาที่เป็นความหมายที่อัลลอฮ์บอกไว้ เอาไว้เตือนสติของตัวเราเองนะคะด้วยกับการที่เราจะชูโกตกับลิ้นได้ ให้ลิ้นเราได้ชูโกตวันนี้ด้วยข้อเตือนใจจากอัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นความจริงทั้งหมดนะคะอัลลอฮ์กล่าวไว้ ให้เราได้คิดอัลลอฮ์บอกว่าไม่มีคำพูดใดที่เขากล่าวออกมา เว้นแต่จะมีมาลาอิกะฮ์เป็นผู้เฝ้าติดตามพร้อมที่จะบันทึก ถ้าเราระลึกได้แบบนี้ตลอดเราก็ควรจะระมัดระวังลิ้นของเรา ไม่ให้ออกจากการซิกรุลลอฮ์ไม่ให้ออกจากการขอดุอาไม่ให้ออกจากการอิสติฆฟาร์อยู่กับ การระลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็อินชาอัลลอฮ์ทำเสร็จก็อัลฮัมดุลิลละห์เริ่มต้นก็บิสมิลลาห์โอ้ดีมากเลยเรามีลิ้นที่ทำความดีได้มากมาย นะความดีที่มากมาย ก็ลิ้นนี่แหละเนาะลิ้นเนี่ยสร้างความดีเป็นที่มาของความดีมากมายแต่มันก็เป็นพลังทำลายล้าง มหาศาลเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราตระหนักให้ดีวันนี้เราชุกรด้วยลิ้นชุกรด้วยให้ลิ้นเราเนี่ยทำสิ่งที่ดีๆที่อัลลอฮ์ใช้ ทำสิ่งที่ทำให้เราระลึกถึงอัลลอฮ์เช้ามาเรากล่าวแล้วค่ะอัสบะฮนาวะอัสบะฮัลมุลกุลิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาห์เห็นไหมคะเราเริ่มต้นด้วยยามเช้าวัลฮัมดุลิลลาห์ยามเช้าของเราอยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์แล้วการสรรเสริญทั้งหมดก็เป็นของอัลลอฮ์เราเริ่มต้นด้วยวิริยามเช้าด้วยการขอบคุณอัลลอฮ์แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์เราพยายามชักจูงกันช่วยกันจูงมือกันทำให้ลิ้นของเราเพิ่มคุณค่าในตาชั่ง นะคะ จากซะ อิบนุซะอาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงเรื่องลิ้นไว้ท่านบอกว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่เขาประกันตัวเองได้รับประกันตัวเองได้ว่าเขาจะรักษาลิ้นและอวัยวะเพศอันนี้มาอย่างละหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะแต่ถึงขั้นเราจะต้องรับประกัน ทำไมอ่ะมันมาแค่หนึ่งเองหนึ่งบนหนึ่งล่างเองนะคะผู้ใดที่ประกันตนเองได้ว่าจะรักษาลิ้นและอวัยวะเพศของเขาจากการละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ได้ ท่านนบีบอกแน่นอนฉันจะรับประกันสวรรค์ให้แก่เขา บันทึกโดยบุคอรีอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ ลิ้นแล้วก็อวัยวะเพศ แค่สองอย่างเองใครรับประกันได้ง่ายนิดเดียวหรือเปล่าคะ ใครรับประกันได้รับประกันลิ้นแล้วก็ อวัยวะเพศของเรารับประกันได้ว่าจะให้พ้นจากการละเมิด รักษาได้นบีรับประกันนะคะสวรรค์เป็นของเขานบีรับประกันได้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยค่ะลิ้นอันเดียวกระดิกนิดเดียว แล้ววัดบางท่านถึงกับบอกว่าโอ้รักษาลิ้นนี่มันยากยิ่งกว่ารักษาทรัพย์สินเสียอีก ทรัพย์สินนี่เราก็ยากเหมือนกันเนาะกลัวคนจะมาขโมยกลัวจะใช้หมดก็ยากเหมือนกันจะรักษาให้มันเพิ่มพูนก็ยากแต่ยากกว่านั้นรักษาลิ้นยากกว่ารักษาทรัพย์สินอีก เราก็ต้องตระหนักให้มากโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ นะความดีเยอะแยะมากมายเราซีเกตเราอิสติฆฟาร์เราอ่านอัลกุรอาน เราวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ เรากล่าวตะฮลีลตะฮมีดตัสบะห์เยอะแยะด้วยลิ้น เกิดความดีมากมาย แต่เราก็นินทา เราก็มีคำดูถูก เราก็มีการพร่ำบ่นเราก็มีคำด่า ที่ออกมานะอูซุบิลละห์ พอไปใส่ตาชั่งทำไปทำมา กลายเป็นว่าเรามอบ ความดีที่เราทำให้คนอื่นไปซะแล้ว ตาชั่งเราก็เบาหวิวซะแล้วนะคะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมุสลิมะที่รักทั้งหลาย นะคะแม้แต่นบีอายุบยังต้องขอจากอัลลอฮ์ ให้ร่างกายฉันป่วยไปเถอะ ได้หมดทุกอย่างแต่ฉันขอแค่หัวใจกับอะไรคะ ลิ้นนบีอายุบขอแค่หัวใจกับลิ้น เอาไว้ทำอะไรเอาไว้สร้างความดีอันมากมายเอาไว้ซิกรุลลอฮ์ ฉันจะได้ซิกรุลลอฮ์ด้วยลิ้นด้วยหัวใจ สองอย่างนี้นบีอายุบขอมีคุณค่ามากเลยนะคะทั้งลิ้นและก็หัวใจ วันนี้เราชูโกรด้วยหัวใจแล้วขอให้หัวใจของเราผลักดันให้เกิดคำพูดที่ดีๆออกมากับลิ้นของเรา อย่าให้ปากของเรา เนาะหมดสิ้นไปจากกลิ่นชูโกรนะคะ เมื่อเราขอบคุณอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนเราเตือนกันตลอด วันนี้สิ่งที่มีค่าที่สุด ทำให้เรามีความดีบนตาชั่งมากมาย คือลิ้นของเราที่อัลลอฮ์ให้มาเพียงหนึ่ง และมันก็คืออันตรายที่จะทำลายอามานของเราทั้งหมดได้ก็ด้วยลิ้นเพียงหนึ่งอันนี้ ดังนั้นวันนี้เราขอดุอาจากอัลลอฮ์ นะคะให้เราเป็นหนึ่งจากผู้ที่ได้ระลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ยังจำบทดุอาที่เป็นบทดุอาแห่งความรักจำได้ใช่ไหมคะที่ท่านนบีได้สอนกับท่านมุอาซบินยะบัน นะคะอัลลอฮุมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกโอ้อัลลอฮ์ฉันขอจากพระองค์ฉันวิงวอนขอจากพระองค์ขอให้พระองค์นั้นช่วยเหลือ ให้ฉันเนี่ยได้รำลึกถึงพระองค์ แล้วก็ได้ขอบคุณพระองค์ได้ปฏิบัติอามานอิบาดัตเป็นอย่างดี ทำอามานต่อพระองค์อยู่เสมอ เป็นดุอาที่เราพยายามวิงวอนขอ หนึ่งในนั้นคือการระลึกถึงอัลลอฮ์ นะคะ ก็วันนี้ฝากดุอาบทนี้ไว้ในหัวใจมุสลิมะอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเราไม่มีกำลังไม่มีความสามารถที่จะให้เกิดความดีได้แม้แต่กระทั่งลิ้นที่อยู่ในปากเราจับก็เราจับเองได้กัดเราก็กัดเองได้พูดเราก็เหมือนจะบอกว่าเราพูดเองได้ไหม โอ้ย้อนกลับไปค่ะเราก็ไม่ใช่เจ้าของอยู่ดีเราจึงต้องวิงวอนขอนะคะทิ้งไม่ได้ค่ะวิงวอนขอต่อเจ้าของให้รักษาลิ้นให้เรานะคะเพราะทั้งหมดอัลลอฮ์ให้ยืมมาใช้ นะคะให้หัวใจเราได้ชูกูรแล้ววันนี้ข้อที่สองให้ลิ้นของเราได้อยู่ในการชูกูรกับพระองค์ด้วยการสร้างความดีด้วยการชูกูรด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยการระลึกถึงพระองค์ด้วยการขออภัยโทษจากพระองค์ด้วยการวิงวอนขอดุอาจากพระองค์ให้ลิ้นของเราสารวนอยู่กับกลิ่นแห่งซิกรุลลอฮ์นะคะ ขอให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของพวกเราทุกคนและรักษาลิ้นของเราให้เป็นลิ้นแห่งความดีงาม ลิ้นที่นำไปสู่ความดีบนตาชั่งลิ้นที่ทำให้เกิดบ่าวที่ดีต่อพระองค์ขอให้เรามีลิ้นที่นำเราสู่สวรรค์ลิ้นที่ทำให้เกิดความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่จนกระทั่งเรากลับไปสู่พระองค์ด้วยความพึงพอใจของพระองค์ขอให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเราทุกคนค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะนัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยฮิวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูนวะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม